เอาละฮะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะก็วันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft กันอีกรอบหนึ่งนะฮะวันนี้เราจะมารีวิวเซิร์ฟกันนะครับซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์ของฝรั่งนะครับผมฮะ น้องหลังนั่นแหละฮะ
หลบปั๊บ
จะมาเล่นเอ่อเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์เกี่ยวกับมินิเกมไลน์
นี่เกม
บอกที
เดี๋ยวเพิ่งขอกินก่อน
What
ได้ยินว่าคอกี้ก่อน
มีที่ร้านก็สกายวอลแล้วก็บิววอล
แล้วก็มือ
Murder ไหมมี Murder ไหม
มี
มี Murder แล้วก็ SkyWars Bed Wars ที เอ็น ที Run แล้วก็ เยอะแยะอีกมากมายนะซึ่ง
มันก็ไม่เยอะเกิน
เดี๋ยวเราจะมาเข้าเซิร์ฟกันนะฮะโอเค
ประมาณแปดนาที
ไอ พีเซิร์ฟนะฮะได้ตามนี้เลยนะฮะอันนี้ผมเขียนแค่ ที เอ็น ที นะฮะนี่ฮะ ไอ พี เซิร์ฟตามนี้เลยฮะก็ stop คลิปดูกันได้นะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดดู ไอ พี เสร็จแล้วอย่าเพิ่งกดออกนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอนการสมัครด้วยนะฮะโอเคฮะดูกันเสร็จหรือยังฮะ
ไอ้นี่เดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปให้
อืม ไม่ต้องทิ้งอะขี้เกียจทิ้งอะ
โอ้
<laughs> โอเคฮะ
ก็นี้เลย
ไปเลยฮะผมฮะ อืมแต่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 
พิมพ์คนวัดได้ที่เคยเห็นไหม
ไหนอะ
วัดคนเต็มเลย
เน็ตแหลกกันดิ ก็ผมได้เข้าเซิร์ฟไวกันแล้วนะครับซึ่งเพอเอิญว่า อยากรู้ไหมฮะทำไมผมเข้าเซิร์ฟช้านะฮะก็คือในตัวเกมนั้นผมโหลด texture pack แล้วก็ เพลง เอฟเฟกต์แล้วก็อย่างอื่นอีกมากมายนะทำให้การโหลด map และการทำอย่างอื่นมันช้านะฮะก็เลยไปลบออกแล้วก็มันก็เร็วขึ้นนะฮะ
ไม่ไม่วอลสกายวอลหรือว่า
โอเคฮะ เรามาอย่างนี้นะก็คือ
เข้าได้แล้ว
ให้ทับ R E G I S T R นะฮะแล้วก็ใส่ตามด้วยรหัสเรานะแล้วมันก็จะขึ้นอะไรไม่รู้นะฮะแล้วก็พิมพ์รหัสเราโดยไม่ต้องใส่ R E G I S T E R นะฮะเลยเราไม่ต้องใส่เลยนะฮะแล้วก็
อ้าววันนี้พิกเกอร์
แล้วถ้าเกิดมันยังไม่ขึ้นมาอีกสองอันนะฮะก็คือตัวสีเขียวสองตัวโผล่มานะฮะสองบรรทัดนะฮะ
เรื่อง พิกเกอร์เมื่อกี้วิ่ง
เออ แล้วก็
เข้าดีทีรัน
ให้ เอ่อ พิมพ์รหัสซ้ำอีกรอบหนึ่งนะฮะอันนี้เป็นรหัสของผมเองนะฮะซึ่งรหัสมั่วๆนะฮะอย่าไปใช้กันนะฮะแนะนำนะฮะ
หัวตะตัว
What
เมื่อกี้เขาเป็นแบบนี้กัน
ไม่เซ็นเซอร์
เออเดี๋ยวเซนเซอร์
เนี่ย ตอน
มาทำไมลูกอ้อ
เฮ้ยพี่พิมพ์รหัสไม่ได้ปะ What ผมพิมพ์รหัสไม่ได้ครับผม กลับแล้วออกใหม่ครับผมอะ
เยี่ยม
ออกแล้วเข้าใหม่ <laughs> ออกแล้วเข้าใหม่
อ้าวเด่น
ออกแล้วเข้าใหม่ครับผมอะอันนี้กูแก้ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปนี่กัน
อืมอร่อยครบ
ออกแล้วเข้าใหม่ฮะเพิ่นว่าประสบปัญหานะด้าน เทคนิคนิดนึงครับผมฮะ
เนี่ย ผมจะบิวไว้หมด
ให้กดออกตรงนี้นะผมอะ ลบออกไปฮะ
นี่คือแผล
อืม
ลื่นไหมฮะ
แบบหลุด
ลื่นนะฮะโอเคเข้าใหม่ เข้าใหม่ครับใหม่ครับผมฮะเมื่อกี้ประสบปัญหานิดนึงนะฮะ คือ เรื่องง่ายว่า Toolbox ผมไม่โหลดนะฮะ หรือเปล่าวะหรือสมัครผมสมัครอะไรไม่รู้นะฮะเข้าไปฮะเพื่อจะทำ achievement achievement นะฮะก็เลย
เอสซีโมงเอสซีแมง
achievement
เอสซีโมง
นะฮะก็เลยขี้เกียจ ต้องเปิดอินเทอร์เน็ตเข้าด้วยนะฮะถึงจะเป็น แบบการโหลดนะฮะ โอเค อันนี้
หน้าของคุณฟิล์ม
โหลดยังกำลังโหลดนะฮะเดี๋ยวแป๊บสักครู่ฮะ
ยังไม่ได้เผยแพร่เลย
ไอ้จุ้ย
นี่เป็น map เอ่อมั่วสุมนะฮะ map ค้ายาผมฮะ
ฮะ
ถุย
จริงๆมาก
ยาอะไรอ่ะ
เขาไม่ได้จ่ายเขาไม่ได้จ่าย
ยาอะไรยาวายาก้าใช่ไหม
โอ้ย เหมือนไอ
เราจะไม่พิมพ์ไปตั้งคลิปเพราะเขาไม่ได้จ่าย
What
เอ็ม จี
เข้าไปเลยฮะ
หื่นแล้ว
อะไรนะ
เฮ้ยคนหื่นเอาหายแล้ว
ใครคนอื่นอ่ะ ไหนใครคนอื่น
เมื่อกี้แม่งผู้หญิงย่อแล้วแล้วผู้ชายแม่งมาอยู่ข้างหลังแล้วก็ย่อย่อย่อ
เอ้ย
แม่งหื่น
หื่นไปแล้ว ไม่ได้จริงไม่ได้คิดลึกหรอกแค่คิดตื้อ
ฮะ
อืม
เฮ้ยเข้าได้แล้วนี่
พอเข้าไปหา
รีบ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 
อืมเดี๋ยวสมัครให้
ใส่รหัสได้มัน
ครับ
สมัครเอารหัสอะไรก็ได้แต่ต้องจำได้นะ
อืมว่า
เดี๋ยวชื่อมึงมี บ้าง
L E N G
เดี๋ยวเซิร์ฟต่อไปอาจจะเป็นเซิร์ฟ พี วี พี นะฮะเพราะว่าผมจะอาจจะรีวิวนะฮะไปเอามาจาก ไอ พี ก็ไปเอามาจากฝรั่งท่านหนึ่งนะฮะเดี๋ยว
ได้ยัง
คราวหน้าก่อนนะฮะแล้วจะไป พี วี พี แล้วก็ที่ผมไม่ได้ลงคลิปมานานก็เพราะว่าติดการเรียนนะฮะ แล้วก็ขี้เกียจลงคลิป
มัน มันไม่มีใครทำด้วย
What the fuck
ได้ยัง
อืม
ยังยังไม่ได้ อันนี้มันนับไหมอะนับเวลาไหม เฮ้ยมันนี่มันนับเวลาไหม
ชักอยากจะระเบิดเซิร์ฟนี้แล้วว่ะฮะ
นี่นับเวลาไหม
ไม่นับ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 มีการนับไม่นับเวลาการสมัคร อ้าวค้างเลยงานนี้การโหลดเซิร์ฟ พี่ครับพี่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 ช่วยโหลดเซิร์ฟไวๆได้ไหมครับ ผมจะได้อัดคลิปต่อครับผม พี่ครับ
เรียบร้อย
เย่ก็จะได้
เดี๋ยวเราหาพี่เจอไหมเนี่ย เหนื่อยแล้วกู อืมอืม
น่าอยู่ใกล้ๆเลย อ้าวทำไมตัวมืดจังอ่ะ
เป็นนี้แหละทุกคนจะมืด บักแสง What
นี่ป่ะ
ค้างว่ะ คือมันจะค้าง
ไปเล่นทีทีรันรอนะ
มาดิ ไหนทีทีอ่ะ
อืม อืมอืม
อือฮึ
ไอ้ราชนนท์เนี่ยนะ
อืม
ไหนราชนนทีเฮดไหน
กดเลย
ไหนราชนน
ที่ที่มันจะเขียนทีทีรัน
นี่กันเข้ามายัง
เข้าแล้ว
เอาเหรอ อืม
รอด้วยดิจะได้ไปรีวิวด้วย
เขารีวิวไม่ได้
อ้าวทำไมไม่ว้าปะ
กดเข้าไม่ได้
ค้างมันจะค้างก่อน
อันนี้ไงประมาณละ
เน็ตแรงเน็ตแรงเน็ตแรง
กดเข้าเลย
เอาเข้าแล้วเข้าแล้ว
เน็ตพวกแกอย่าว่าแต่เน็ตพวกแกเลยเน็ตพี่กันแหละ
ยังไม่ได้เข้าเลยไง
ไฟฟ้าไม่ใช่เน็ต
กว่าจะสมัครได้เนาะ
เขียนรหัสผิดไปรอบนึงเลยต้องสมัครใหม่เบียมันไม่ต้องทับ อาร์ อี จี
เหรอ
เออ
พิมพ์รหัสไปเลย
ถามแป๊บรู้เขาไม่ได้ทับเลย
เออมันเขียนได้ที่แล้วสองค่ะ
อ๋อก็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 เลยก็เลยใส่ไปเลย ก็จะสมัครได้ แต่ปกมันแค่เขียนว่าอาร์
อืม
อี จี
อืม
อ่ะอีจี้หมวดตัวแล้ว
นะ
เฮ้ยอุ้ยฟิล์มมีตัวหุ่นกลับล็อบบี้ด้วย
อืม
แล้วนี่เห็นป้ายนี้ไหม
อย่าไปกดนะ
แล้วเห็นเอออย่าอย่าอย่า
ดูป้ายดิไปดูป้าย
แล้วเห็นป้ายนี้ไหมเนี่ย ว่างเนี่ยว่างๆอยู่เนี่ย
สีเขียวเนี่ย
กดดิเออ
เออเนี่ยกดเลย
กดดิ
ไปเลย
ไม่มีค้างว่ะ
ไม่ยัง
เดี๋ยวตัดคลิปตอนมาใหม่แล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมจะไปตัดต่อคลิปตอนมาใหม่นะฮะ
มีสีสีอะไร มีมีสีอะไร
สีเขียว
เอาสี
เอ้ยสีแดงสีแดง
โอเคฮะก็ใครที่เข้ามาได้แล้วนะฮะก็ทำการกดสมัครอย่างที่บอกกันเลยนะฮะก็จะได้
ไม่ต้อง
เข้าเซิร์ฟเวอร์มาแบบนี้นะฮะอันนี้พวกแกเล่นอะไรกันเหรอ
ไม่ต้องทับ ไม่ต้องทับ
นี่นะก็คือมินิเกมแรกเลยนะฮะ
ทีเอ็นตี
ยันมินิเกมสุดท้ายเลยนะฮะมีหลายมินิเกมมากเลยนะฮะมี SkyWars แล้วก็เฮ้ยอะไรวะ
ก็ทีทีร้านเร็ว ทีทีร้านทีทีร้านแล้ว
เฮ้ยอะไรวอวอวะ
ทีที
ทีเอ็นทีทีร้าน
ที เอ็น ที รันเหรอพวกแกมายังเนี่ย
พวกเขาแล้วเนี่ยเร็วๆรออยู่เนี่ย
โอเคโอเคโอเค
เหลือหนึ่งนาที
รอแป๊บเดียว เดี๋ยวได้เสียวแน่นอน
เขาคือที่เลย
เฮ้ยแค่นี้เหรอ สมัครครั้งเดียวเลยเหรอ
เออ
อีกหนึ่งนาที
มันอาจจะมีให้ login ก็ได้นะฮะก็คือ ไม่รู้นะฮะเพราะว่าลองไปก่อน
แล้วมันก็จะมีป้ายแล้วแกก็กดเข้าไปก็จะว่า
อืม ก็คือผมผมทดลองไม่ได้นะผมสมัครไว้ก่อนอยู่แล้วนะฮะ ถามว่าเซิร์ฟนี้เอามาจากใครครับผมฮะไม่ได้เอามาจากใครทั้งสิ้นนะก็คือ
เรียมเข้าเข้าไอตัวทีที
เอามาจาก Google เดี๋ยวนะแป๊บแป๊บแป๊บต้องมาปรับตั้งค่าให้แก
ทีที น่ะ โอ้ มันก็เกมเล่นก่อนเนาะ
ไม่ก็เกิดเกมไม่ได้เล่นก่อนอะ ค้างวะทำไมพี่ค้างวะ
จะลอง แข่งกันตีอ่ะ
เข้ามาทำไม
แกแกทำให้มันทำให้เครื่องแกแหลกแล้วทำให้เครื่องแกลื่นไอ้นั่นไงหลุดออก
ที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 เอ็นที
อื
เฮ้ยเข้ามาแล้วเว้ยเอาไม่ใช่ ที เอ็น ที ว่ะ
อะไร
ยังมีเกมอะไรไม่รู้
เฮ้ยเดี๋ยวมันกดเข้าไม่ได้อ๋อแหลกแหลก
มีเกมพี วี พี เว้ย
มีเกม พี วี พี
เออแล้วเขียนว่า ที เอ็น ที ด้วยประเด็นอะ
เกมกดออกจากล็อบบี้มาดิ
ฟิล์มไปดิ
กด กดดิ
มีฟิล์มกดอ่ะ
กดไปแล้วรอบนึง แล้วมันก็ค้าง
ข้ามแดนเลยเว้ยเออเออโอ้ข้ามแดนข้ามแดน ข้ามแดนเราจะไปเรียนรู้
อ่าจะตัดคลิปอีกแล้วเนี่ย
อย่าเพื่อน มีน้ำไหมเพื่อน เราจะมีน้ำให้เราจะเก่งเราไหม
น้ำลาวา
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยเขามียศดีกว่าเขาไปเอายศมา
ไปยศ วี ไอ พี ดิ
ไม่ใช่เออ ตายแล้ว รับหนึ่งคอย
โอเคฮะ เดี๋ยวตัดคลิปไปตอนที่ว่า เข้าเซิร์ฟเวอร์เสร็จแล้วกันนะฮะ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะฮะ ก็คือเข้าหน้าผมก็ผมเข้ามาแล้วเรียบร้อยแล้วฮะ
มึงจะเริ่มเล่นยัง
ก็อีกสี่สิบห้านาทีนะครับ
ยี่สิบห้านาทีเลยเหรอ
เออสี่สิบสองแล้ว ตอนนี้ เต็มตัวครับผม รอคุณนิกครับผมครับป้ายแรกเลยครับป้ายนิกอ่ะป้ายแรกป้ายแรกป้ายแรก โอเคคุณนิกมาแล้ว
ครับ
นี่นี่นิก
ฟิล์มมึงปิดไวไฟกูทำไมอ่ะ
ก็เป็นเซิร์ฟ
ไม่เยอะ
ใครอะไรเยอะ
มึงเอาไปปิดไฟไฟกู
โอเคครับผมฮะ
ตัวประมันเลย
เดี๋ยวเราจะมาเล่นดูๆกันคร่าวๆก็แล้วกันนะฮะ
เอ้ ยล่วงทำไม่ล่วง
เผื่อใครที่ติดใจนะฮะถามว่าเครื่องผมแหลกไหมตอนนี้ ลื่นโคตรโค
เออลื่นจริงๆเว้ย
ตร
พิเศษเซิร์ฟนี้ดีดิ
ก็ก็เขาดูนี่มึงดูข้างล่างเป็นผม
ชีสถูกได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ เตรียมตัวเร่งวิ่งเลยนะครับตอนนี้ ส่วนใครที่
มันไม่วิ่งแล้ว
ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด
วิ่งแล้ว
subscribe นะฮะก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะอาจจะมีมินิเกมใหม่ๆมาแล้วครับตอนนี้ได้เวลาวิ่งกันแล้ว
โอ้มันไม่ใช่ที เอ็นทีรันนะเว้ย มันคือโฟมรัน
เฮ้ยหลบหลบหลบว้ายหลบ
ลวงละ
ว้ายหลบมาแล้ว
จะลวงแล้ว
เฮ้ยหลบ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 วิ่งเลยนะตอนนี้เอ้ยอย่ามาตัดหน้า
เออ เฮ้ยจะล่วงจะล่วง
โดนเลย
ใครตัดหน้าโอ้โหไม่มีคนตัดหน้า
มีคนตัดหน้า
เขาจะค่อยๆไปค่อยๆไปได้
เดินไปทำไม
เฮ้ย
โอเคครับผมว่าวิ่ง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 เฮ้ย
เฮ้ ยไม่มีคนตัดหน้าเต็มเลย
เฮ้ยอย่าตัดหน้าดิ
เฮ้ย
อ่ะลวกไปอีกชั้นนึงแล้ว
เฮ้ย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 กูยังอยู่ยังอยู่แล้วก็ล่วง
ยังอยู่
ฟิล์ม
เฮ้ยมีตัดหน้าสิ
เออเออ
โฟมรันนี่หว่าโฟมรัน
อ้ายเดี๋ยว
คนแกะบล็อกคนแกะ
ที่ที่รันหรือว่านี่วะอยู่ตรงกลางวะ
โฟมรันมันคือโฟมรัน ทีที่รันจะมีชีวิต
โอเค โอเคโอเคโอเค
แล้วก็ไม่กลัวให้วิ่งหรือว่าสั่ง
เออ เออ เออเออ ตกไปชั้นแล้วไม่ไม่ผม
ไม่ไม่ตกเลย
ผมปากลัวไม่เก่งอุ้ยชั้นสุดท้ายชั้นสุดท้ายชั้นสุดท้าย
แต่ท้ายยิงอะเออโอ้โหโอ้โหล่วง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 เลย
เออ ริมข้างๆก่อนฮะ
เฮ้ยโอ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 ้ยอะไรวะล่วงไม่โคตรเยอะเลย อะไรวะล่วงทีไม่ก็ล่วงเยอะเลยด้วย เฮ้ยไม่ยืนค้างดิเฮ้ยไม่มีคนตัดหน้า วิ่งแล้ว โอ้ ดูแรงทะลุ
หินตกละ
โอเคฮะ
นรก ปั๊บตัดหน้าครับตัดหน้า เอ้ยทำไมมันไม่ล้มอะไรเลยวะ ล้มไหม ล้มไหมฟิล์มล้มไหม ล้มไหม มันทำไมไม่ลงวะ แหลกหรือเปล่าวะฟิล์ม
เราแหลกเน็ตเราแหลก
โอ้ยเอ้ยเกือบลงเกือบล่วง เอ้ย มันไม่กวนแกอะ เด็กนี่
ไม่
ตัดหน้าตัดได้
ไอลาวา มึงทำให้กูตาย ไม่กูเกลียดลาวา
เฮ้ยอะไรวะ
อะไรเหรอ
เอ้า เอ้า
ตายไงตายไง
ยังไม่ตาย
นี่เกมแซด
วิน
เข้าดิป้ายแดงเหมือนเดิมดิ
วินบอกว่า ป้ายแรกเหมือนเดิมโอเค
ไปไปเดินไปเจอด้วย
โอเคฮะเรามาเล่นกันรอบสองครับผมอะเอา
แบบไม่โหลดอ่ะ
map ไม่โหลดเน็ตเน็ตเราช้าไงเน็ตเราช้าเน็ตเรากากเราเราไม่พัฒนาเทคโนโลยีแบบเขา
โอ้ยมีกี่ชั้นแล้วเหรอโอ้ย
เราเราต้องสำรวจชั้นเราต้องสำรวจชั้นไว้
นี่เกมแซ่บ
โอเคปะ เข้าในวง โอเค ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe พูดไปกี่รอบเลยนะฮะก็ กดติดตามด้วยนะฮะผมว่าอาจจะโพสต์คลิปใหม่ๆมาอีกเดี๋ยวคลิปเออเซิร์ฟหน้าฮะเป็นเซิร์ฟ พี วี พี นะผมฮะ ซึ่งเซิร์ฟนี้จะมีของฟรีนะฮะแล้วก็จะมีของไม่ฟรี
เออทำไมไม่เอาไอ้นี่ลงสักทีอ่ะ
นะฮะ เอา
ไอ้ intro น่ะ
intro เหรอฮะ ก็เดี๋ยวไว้ก่อน
แบบบ้านเราปีมองไม่เห็นนะโอ้ยไอตอนนั้นแบบจะโหลดไว้พอไอเนี่ยเสร็จเวลาหมด
ลงบ้าง
อืม
จะโหลดเลย ถ้าไม่โหลดแล้วก็
ตอนนี้เน็ตเราเราไก่กาปลากระป๋องมาก โอ้แรกโคตรเลยว่ะ
โอ้โอ้โอ้ย
ก็ยังใช้เครื่องเดิมนะฮะ Lenovo เอ หนึ่งพัน นะฮะ คุณนี้ก็ใช้ Lenovo เอ หนึ่งพัน นะฮะ แต่ว่าแรมของเขาเยอะกว่าของผมนะ ก็คือเขาแรมเป็นหนึ่งกิกนะฮะ แล้วก็รอมเขาก็เยอะกว่าผมนะฮะ ซี พี ยู แต่เสียดายครับ ซี พี ยู ก็ช้ากว่าของผมนะฮะ
เพื่อ
<laughs> ระบบประมวลระบบประมวลช้ากว่า
อ้าวทำไม อาหารเขาลดวะ
รหัสวิกรถเหลือสามขีด
เออของเราเลยวิ่งไม่ได้แล้วนี่เดินก็ได้
เออ เดี๋ยวนิ่งๆอยู่นิ่งๆไว้
Lenovo เอ หกพัน
ของคุณแฟมนะฮะก็ใช้ Lenovo เหมือนกันนะฮะคือ Lenovo เอ หกพัน นะฮะแต่ว่าระบบปฏิบัติการ
แต่เขาใช้ชากว่า
Android นะฮะต่ำกว่านะฮะแล้วก็คุณนิกก็เหมือนกันนะฮะถึงแม้จะแรมเยอะกว่านะฮะแล้วก็รอมเยอะกว่า ซี พี ยู จะต่ำกว่าผมนะฮะแล้วก็แต่เสียดายของเขาก็คือ Android ของเขานั้นเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นะฮะซึ่งต่ำกว่านะฮะ โอเคจะสิบห้าวิแล้ว นะฮะ คำตอบว่ามีเครื่องผมเครื่องเดียวมั้งที่อัดคลิปได้
เฮ้ยพิม เข้ามาพอทันว่ะ
อ้าว
ไอ้แฟมาทันด้วย
มาเอวมาอีกทีเลย
เฮ้ยมาแล้วเตรียมตัวฮาวิเตรียมตัวฮาวิวิ่งวิ่งรอบๆวิ่งรอบๆวิ่งรอบๆกูตัดหน้าไอ้แฟมอะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ ย เขาไม่วิ่ง
วิ่งแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยล่วง
เฮ้ยเฮ้ยจะล่วงแล้วเอ้ยเอ้าเฮ้ยใครทำให้เขาล่วงวะเอา
โอ้ย
ล่วงยัง
ล่วงมีชั้นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยล่วงได้ไงวะ
เฮ้ยล่วง เฮ้ยนิกนิกทำอะไรอ่ะ
เอาแล้ว speed แล้ว อย่ามายุ่งกับกู
นิก
เพียงแกอยู่ชั้นที่เท่าไหร่น่ะ
เย่
ชั้นสุดท้ายเกือบสุดท้ายอ่ะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
ชั้นแรกเลยไง เอ้ยเอ้า
เขาเขาชั้นสามเขาชั้นสาม
ชั้นที่เก้าชั้นที่เก้า
ชั้นที่สองแล้วเขาอะ
เขาชั้น
เอ้ามันมี player อยู่เก้าคน
เฮ้ยไอ้นิกรอด้วยไอ้นิกไอ้นิก
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปเยอะอยู่เก้านี่ว่ะ ทุบดินึกว่า
เอ้าเฮ้ยเอ้าบล็อกเข้ามา
ไอ้นิก ไอ้นิกรอด้วย กูตกแล้วนะ
อะไรวะ
ไอ้นิกไอ้ฟิล์มเขาเห็นไอ้ฟิล์มเขาลงมาล่างไอ้ฟิล์มอีก
แบบบล็อกมัน bug อะ
พี่เดินช้าๆเด้อ
พี่ธรรมดาไง มันมีคนมาแทรกอะและแบตเตอรี่เขาก็บังหน้า เขา
แบตเตอรี่แบบไหน
ไอ้แบตเตอรี่เตือนอะ
อ๋อแบตเตอรี่เฉยๆไม่ได้แบตศูนย์เปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
โอ้ยเอ้ยโอ้โห อะไรวะ
เฮ้ยลงมาฟิล์มฟิล์มลงมาไอ้นิก เขาอยู่ล่างล่างสุด
โอ้โหล่างสุดเลยหรอกกูไม่ไปหรอก
ยังไม่ล่างสุดอยู่อยู่ล่าง
โอ้ no no อู้ล่างสุดแล้วกูอยู่ล่างสุดแล้ว เฮ้ย
เอ้าเฮ้ยเลยเก้าคน
ฟิล์ม อยู่ไหน ฟิล์ม
อย่าแมมอย่ามาอยู่กับกูอย่าอย่ามาอยู่ อย่า
อย่าแม้มกูได้ยิน
อย่าอย่าอยู่อย่าอยู่อย่าอยู่อ่ะลงไปแล้ว
กูได้ยินว่าอย่าแม้ม
เออ
มึงมาอยู่ตรงกูทำไม
เออใครแทรก
อ่ะ
ไอ้
ไม่
เหลือห้าคนแล้วเว้ย speed แล้วจังหวะนี้ฮึบกระโดดมั่วแล้วตอนนี้
โอเคฮะสำหรับคลิปนี้
เอ้าตกอีกแล้ว
ก็ ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe นะฮะ
เราจะชนะ
กดติดตามด้วยนะผมฮะ ก็ขอร้องนะฮะเรื่องกดการติดตามนะฮะเพราะว่าผมอาจจะได้โพสต์คลิปใหม่ๆเรื่อยๆ
เฟมเขารู้ละทำไมไม่ใช่
นะ
ดี ที
ทำไม
มันเป็นป้าย เอ็ม บี เว้ย
เออ what
เฮ้ย
กับล็อบบี้ไหมหาได้มีเก็บเบนบอร์ดนะ
โอ้โห เขาคน
ใครจะเล่นมึงเบนบอร์ด
โอเคครับผมฮะสวัสดี สำหรับวันนี้สวัสดี
นี่เอาเอาตรง
Brother that's caught in the crossfire. That's caught in the crossfire.